ไอแมวมีแกอย่ามาแค้นฉัน สวัสดีค่ะทุกคน พี่มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า เกม Card Battle พี่จะมา battle กับ พี่อาร์ม พี่อาร์มแบบ FK เราจะเข้าไปในช่องนี้ดีกว่าดูซิว่าเราจะได้แข่งกับใคร เอ้ย มันแค้นอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนได้แข่งกับไอ้เหมียวเหมียว เหมียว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  เอา เฮ้ย เราชนะ นี่ เตรียมตัวหน้าเลอะเลย เป็นไง เป็นไงบรื้อเลยทันที ขอเป็นไฟละกัน มาฉันจะถูถูถูตรงนี้แล้วแก แล้วคุณก็จะเลื่อนหัวแตกเออโอ้โห หลังหักเลยอะต้องเข้าโรงพยาบาลนะเนี่ย เอาน้ำ เฮ้ย เราดับได้ เราดับได้ โดน โดน เจ็บไหม <laughs> นี่ เอาไฟดีกว่า โอ้โหเขาได้อีกหนึ่งแต้ม เจ็บมากเลย หลังหักศอกกัน เฮ้ย ถ้าเขาแบบชนะ เรานี้ดีกว่า เฮ้ยเขาได้เนี่ยโหยใครจะชนะ ถ้า ชนะได้คือเขาน่าจะดีใจน่าดู เฮ้ย เขาได้เขาชนะแล้ว Oh no no แพ้แล้ว นี่ไงบ๊อบบี้ มีให้เลือกเล่นอีกครั้งกับ แมว สุ่มวงล้อกันดีกว่า หมุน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  ขอการ์ดเถอะขอการ์ด ได้ เพิ่มพลังคาถา ใครมาขอท้าเนี่ย คนนี้ขอท้าเราได้มาเลย เขาอยู่ในระดับที่โคตรโหดเลยนะ เราไปแข่งกับเขาเฉยเลย สวัสดี เขาเลือกนานเหมือนเราอะเนี่ย เอาน้ำดีกว่า เฮ้ย เขาได้หนึ่งแต้มแล้ว เราจะใช้คาถา นาฬิกา ยึดการ์ดเขาเลยยึดตัวดีๆของเขายึดตัวดีๆของเขา ปึ๊บ เฮ้ยเขาหัวเราะอ่ะ เฮ้ยตกโอ้โห คู่ ลืมบอกเลยทุกคน ว่าเกมนี้เล่นยังไง เฮ้ยเขาได้อีกแล้วเขาโหดมากเลยคนนี้เพราะว่า สายคาดเอวของเขามันแบบ ระดับค่อนแทบเลยอ่ะทุกคน แล้วเขามาขออาพี่อ่ะ พี่ไม่ยอม เพี้ยวน้ำดีกว่าพี่ว่า นั่นไงนั่นไงพี่ได้พลัง ฝนตกเอ้ยโดนช็อตโอ้โหย อิมจี เอาน้ำดีกว่ามันไม่มีน้ำ โอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย เอือแล้วโดดลงไปทำไม เอาไฟเอาไก่ไปกินเลย นี่เราได้อะไรเนี่ย ชนะ36การดวลกับเลี่ยนหู โอเคทุกคน พี่ลืมบอกเลยว่ากติกาการเล่นมันเล่นยังไง นี่นะคะ บอกว่า วิธีการเล่นคือ ไฟจะชนะน้ำแข็ง ส่วนน้ำจะชนะไฟส่วนน้ำแข็งจะชนะน้ำนะทุกคน ถ้าเสมอ กันหมายเลขที่สูงกว่าจะชนะ อย่างนี้นะ ส่วนด้านล่างคือ ผู้คนแรกที่เก็บ องค์ประกอบที่ถูกต้องชนะการต่อสู้นะทุกคน จะเป็น ไฟ น้ำน้ำแข็ง ไล่อย่างนี้ ก็ชนะนะทุกคน แต่ ถ้าอย่างนี้ล่ะไฟไฟไฟน้ำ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 แข็งน้ำแข็งน้ำแข็งอ่ะ ชนะเหมือนกันนะคะทุกคน เอ๊ะ เราไปดวลผู้เล่น เราได้แข่งกับเบคอน สวัสดี ปึ๊บ เราชนะวู้เราได้ หรือเปล่า ใช่เราได้ นี่กำลังเล่นน้ำอยู่อ้ายตกลงไป สงสัยสเก็ตของฉันมันไม่ดี ครั้งนี้เราเอาเป็นลาวา ปึ๊บ อ้าวเสมอนะเนี่ย ต่อไป นี้ ช้าเนี่ย เฮ้ยชนะ เล่นน้ำกลางทะเล เอ้ยสเก็ตฉันไม่ดีตกน้ำอีกแล้ว ต่อไปเอาอันนี้ดีกว่าพลังธาตุไฟ เฮ้ยทำไมเสมอกันอีกแล้ว คราวนี้จะเอาเป็นน้ำละกัน คิดนานอีกแล้วนะเนี่ยเอานี่ไง เฮ้ยเราดับได้วู้เราชนะแล้วเย้ เฮ้ย เข้าบ้านชนะ เราจะลอง ดวลเราจะลองมาท้าบ๊อบบี้นะ เฮ้ยแมวเหมียวมันมาอีกแล้ว แมวนะแมว จะไปขอดวลพี่ เหมือนพี่เขาติดใจนะพี่อะ สุ่มใบนี้ได้อยากได้ตัวนี้นะ มาจะดวงดีหรือเปล่า โอ้โหได้ตัวสักน้ำธรรมดาธรรมดา เฮ้ยนี่ออกมาด้วยแล้ว เฮ้ยบ๊อบบี้ก็มาเอาใครก่อนดีเอาใครก่อนดี เอ้ วิ่งแล้ว เราสองคนมาปะทะกัน สวัสดีมาเตรียมตัวที่จะได้รับบาดแผลกันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยใครชนะ โอ้โห บ๊อบบี้ชนะโอ้ยผิวดำเลยยิงผิวดำอยู่แล้ว จะดับไฟ เฮ้ยเขาได้อีกแล้ว เฮ้ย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 ตกลงไปอีกแล้วบ๊อบบี้หัว เอ้ยเอานี้น้ำดีกว่า นี่เราได้โอ้ยบ๊อบบี้ โอ้ย โอเคต่อไปเป็นหิมะทุกคน เฮ้ยนี่เป็นไงเป็นไง ต่อไปเป็นไฟเลยดีกว่า นี่อุ้ยเราอุ้ยชนะแล้วเนี่ยอย่างนี้เนี่ยไฟน้ำแข็ง <laughs> เรียบร้อย เข้าบ้านนะ จะท้าคนนี้เข้าไปอีกแล้ว เฮ้ยใครเนี่ยมาท้า เขาชอบไปเล่นโอ้ หืม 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 ขอไปดูระดับสูงสุดของ สายคาดเอวนะ ระดับสูงสุดคือสีดำนะทุกคนที่เป็นมงกุฎ โห พี่จะเล่นไหวไหม ดู ตอนนี้พี่อยู่แค่ อันนี้ใช่ไหมสีไฟ ไฟสีเหลืองแล้วพี่ก็ต้องเล่นอีก ประมาณ150 ปีนะทุกคน <laughs> เฮ้ยทุกคน นี่คือ quest ของพี่นะทุกคน quest ของพี่คือต้องมาสู้กับไอ้ตัวนี้ ขอไปสู้กันนะ ปึ๊บท้าทายมัน เอ้ยท้าทายคุณสวัสดีจ้า เตรียมตัวที่จะได้รับบาดแผล ปึ๊บเฮ้ยเราชนะเราได้นี่ปั้นหิมะตะกลัวสิด้ากลัวอีกแล้ววิ่งหนีดีกว่า ต่อไปมาจะไม่ยอมครั้งนี้เอาไฟดีกว่าข้างหน้าจะเป็นน้ำ อ้าว เราแพ้นะเราแพ้เราคิดผิด ถูถูถูเอ้ยโอ้โหฉันว่าวางเป็นตามเอ้ยคิดเป็นตาเอ้ยอะไรวะ แผนเป็นจริงเอาเป็นหิมะดีกว่าครั้งนี้ ปึ๊บ เฮ้ยเราได้อีกแล้วเราได้อีกแล้วปั้นหิมะอีกเลยอ้ายกลัวอีกแล้ววิ่งหนีดีกว่าโอ้ยโคตรน่ากลัวเลยอันนี้ อันนี้มัน หุ่นยนต์ เอ้ย เอา ปึ๊บเอาไฟดีกว่าเอาไฟเอาไฟ เฮ้ยเราคิดผิดแล้ว เฮ้ยเราได้โอ้โหหมุนหมุนหมุนว้ายร้อนจังเลยวิ่งหนีดีกว่า ถ้าเขาน้ำอีกคือเขาชนะเลยนะเราจะเอาเป็นน้ำเหมือนกัน เอ้าเขาเป็นหิมะโอ้โห ปั้นรูปหิมะอ้ายน่ากลัวจังเลยวิ่งหนีดีกว่าโอ้โหเป็นไงล่ะโดนเขาแกล้งคือ เอาสึนามิเลยถ้าเขาสึนามิอีกครั้งอ่ะ อ้าวเรา เอ้ยวิ่งหนีดีกว่า เหมือนว่า AI ตัวนี้จะใช้พลังธาตุโคตรร้ายแรง นี่เราได้โอ้โหเอากล่องไปเลยจ้ากล่องอะไรอ่ะไหนเขาเปิดหน่อย ปื้มเว้ยโอ้โหผิวดำเลยเฮ้ย ต่อไปลาวาลาวา เฮ้ยโอ้โหโอ้ย มันชนะบอทมันชนะโอ้โห บอทนะ นี่พี่อา มาเลยมาท้ากันเลยมา มาสวัสดีจ้ามาเตรียมตัวที่จะได้ เฮ้ยเดี๋ยวทำหน้าทำตาอะไรตอนนี้ โอ้โหมันมีทำหน้าทำตาด้วย เกินโอ้โหมีการพิมพ์อย่างนี้ เอาแปด เฮ้ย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  โอ้ยกระต่ายโอ้ยโอ้โหโคตรหมิ่นทั้งหมิ่นทั้งงูหลอกเลยโอ้โหโอ้โห ต่อไป กัน เเราเยอะกว่าเขา ฉันจะปั้นหิมะ น่ากลัววิ่งหนีดีกว่า ต่อไปเอาเป็นนี่น้ำน้ำน้ำ เฮ้ยเราเยอะกว่าเราเยอะกว่าป่ามือ มันใจเจ็บเปล่า ต่อไปเอาอีก นี่ชนะแล้วเนี่ยอย่างนี้ชนะแล้วดีพลังจี โอ เคชนะแล้วอุ้ยอ้าว โอเค ชนะ มีแต่ไฟในมือ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีเอ้ยนี่จะมาดวลอีกเหรอ มาให้โอกาสก็ได้ กำลังจะจบคลิปเลยล่ะนี้เราจะเอา พลังตดดิพลังตดพลังตดตดใส่เขามาเลย เฮ้ยใช้พลังเวทเปิดเวทมนต์เปิดไปเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยเดี๋ยวเราชนะ <laughs> ตดใส่เขาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บปาดโอ้โหเหม็นจังเลยทั้งร้อนทั้งเหม็น ต่อไป ใช้เป็นหิมะ เฮ้ย เอ้ยเราได้ดี ป้าวเป็นไงเป็นไง เจ็บไหม ต่อไปเอาเป็น น้ำดีกว่าน้ำน้ำน้ำ นี่ดับไฟได้โอ้โหชนะแล้ว ชนะแล้วค่ะทุกคน โอ้ พี่เขาไปแล้ว โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคนเอ้ย บายบาย